ไปแอบซื้อกันมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ความแตกแล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ด้วย
เอา ไปกันหมดเลยมาเอาน้ำไว้ด้วย
เฮ้ยน้อง เฮ้ยจะเข้าไปยังไงเนี่ย ชิต้าแม่ตามอยู่ตรงเนี้ยแล้วจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย
นั่นนี่พี่ชิวทำไมเจ๊กับน้องอ่ะมันดูต้นทางให้เนี่ย
โหเจ๊โคตรสวยเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเจ๊ไม่อยากจะคุย พี่ชิวโทรบอกเจ๊ให้มันเบี่ยงเบนความสนใจให้ดิ
เออนั่นดิแป๊บนึง
เร็วเลย
โหเจ๊โคตรสวยเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เฮ้ยใครโทรมาพี่ชิวนี่ ฮัลโหลพี่ชิวมีอะไร
ฮัลโหลน้ำขิงอยู่ไหนทำอะไรอยู่เนี่ย
เขาทำงานส่งอาจารย์อยู่มีอะไรหรอ
เอาแล้วทำไมไม่อยู่ต้นทางให้พี่อ่ะไม่อยู่หน้าบ้านอ่ะพี่เข้าบ้านไม่ได้
เอ้าแม่อยู่หน้าบ้านเหรอ
รีบมาเดี๋ยวนี้นะถ้าแม่จับได้เดี๋ยวก็เจอพอดีเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเขารีบไปช่วยปาน้องพี่ชิวกับชีต้ามาแล้ว
ปาเจ๊
พี่ชิวเจ๊ว่าไงมั่ง
น้ำขิงกำลังมาแล้ว ช้างเนี่ย
เอาแม่รดน้ำต้นไม้อยู่ เราไม่ชิวกับเฮียไปไหนอ่ะ
เห็นบอกว่าแอบอยู่หน้าบ้านอะ อยู่นู้นกัน นั่นไงพี่ชิว พี่ชิว เฮ้ยพี่ชิวเจ๊มาแล้ว
น้ำขิงน้ำขิง แม่
แม่ลืมปิดแก๊สในครัวเปล่าหนูได้กินนะ
แก๊สอะไรแม่ปิดหมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะแม่แต่หนูได้กินอ่ะแม่ลองไปดูหน่อยดิ
เอ้าน้ำขิงก็ไปดูให้แม่สิก็ปิดแก๊สเป็นนี่แม่รดต้นไม้อยู่
งั้นเดี๋ยวหนูรดน้ำต้นไม้ให้แม่เองแล้วแม่ไปดูแก๊สหนูก็มันระเบิดอ่ะ
ใช่ ระเบิดอ่ะบ้านพังเลยนะแม่
เดี๋ยวแม่ไปดูเองไม่ต้องรดแล้วต้นไม้อ่ะแม่รดเสร็จแล้ว วุ่นวายจริงๆเลยพวกเราเนี่ย โอ้ยก็แค่ปิดแก๊สแค่เนี้ยปิดกันไม่เป็นหรือไง
ก็หนูกลัวมันระเบิดอะแม่ไปดูให้หน่อยนะ
โอ้ ลูกจริงๆเลยพวกเราเนี่ยแค่เรื่องแค่เนี้ย
ไปพี่ชิว
ไปดิ
ไหนน้ำขิงกลิ่นแก๊ส
หนูได้กินอยู่ตรงแถวๆเตาอ่ะแม่แม่ลองดมดูแล้วกันหนูกลัวมันระเบิดอ่ะหนูไปแล้ว
ไม่เห็นจะมีเลย กลิ่นอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยพี่ว่าน้องอ่ะน่าจะใส่ได้พอดีนะ
ไม่เป็นไรพี่คิวถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โห สีนี้น้องชอบเลย
เฮ้ยน้องมาลองใส่เร็วถ้าใส่ไม่ได้พี่จะได้ไปเปลี่ยน มา
พวกเราย้ายที่กันไหมเดี๋ยวแม่มาเห็นอ่ะเดี๋ยวเกม
เออนั่นดิพี่ว่าเราย้ายที่ดีกว่าเราจะทำเลละตรงนี้ไม่ค่อยดีเลยย้ายที่ดีกว่าเดี๋ยวเกม
ไป
อ่ะเสร็จละน่าจะพอดีละ
โคตรเหมาะกับน้องเลยอ่ะ ใช่ พี่ชิวแล้วพี่ชิวไม่ต้องเอาไปออกเหรอ
ยังไม่ต้องเอาออกหรอกถ้าไม่มีปัญหาจะได้ไปเปลี่ยนเขาได้ปะไปเล่นกันเดี๋ยวพี่สอน
ปะ
มาลุก เฮ้อ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปลองเดินดู
Let's run away. Get lost where only we know. Find our saving grace on these streets made of gold. No more stupid excuses why we didn't do this. Looking for a reason to hide under cover, show a different colors when we both need this. Let's go.
ตรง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 ถังตรง
Let's live in the
ไป เฮ้ย อย่าทิ้งตัวดิ
อย่าดิอย่า
ไม่เห็นจะมีเลย ไม่เห็นจะได้กินตรงไหนเลยเนี่ย ไม่เห็นจะได้กลิ่นเลย ฮะหรือว่าจมูกเราจะไม่ดี เป็นโควิดปะเนี่ย
ไป
น้องขอพักก่อนดีน้องเมื่อยขา
เออไปนั่งก่อน
แล้วเมื่อไหร่น้องจะเล่นเป็นน่ะ
เอานาน้องฝึกไปก่อนตอนนี้พี่ฝึกแรกๆอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ
น้องสู้ๆเดี๋ยวก็ทำได้แต่ว่าไปเจ๊งเล่นไม่เป็นเลย
ความพยายามอยู่ที่ไหนอะความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะน้อง ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอชิต้า
ช่างมันเถอะมันก็เหมือนกันแหละ
น้ำขิง แม่ไม่เห็นได้กลิ่นแก๊สเลย เดี๋ยว ทำไมทุกคนทำหน้าเหวอกันแบบนี้หรือว่าไปทำอะไรกันมาอีก
ไม่มีเลยแม่ ไม่มี
พวกเรานี่มีพิรุธนะแต่เดี๋ยว ซีซ่าใส่โรลเลอร์เบลดของพี่ชิวได้ด้วยเหรอ เอ๊ะ แต่โรลเลอร์เบลดพี่ชิวไม่ใช่สีนี้นี่
เอาไงกันนะพี่
หรือว่า ไปแอบซื้อมาเหรอ ชัดเลย ป้ายยังอยู่เลยนั่นนะ ใช่ไหม ไปแอบซื้อกันมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ความแตกแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
เอา ไปกันหมดเลยมาเอาน้องไว้ด้วย
เฮ้ยน้อง
แสบกันจริงๆเลย แล้วทุกคนอ่ะคิดว่าลูกๆแม่แพนอ่ะแสบกันไหมคะถ้าคิดยังไงอ่ะคอมเมนต์มาบอกด้วยนะเดี๋ยวแม่แพนอ่ะขอตัวไปจัดการก่อน